สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แพมแพมจะมาโชว์ไก่ที่มีชื่อว่าน้องขุดดินเปิดสมาชิกใหม่ ที่เป็นสมาชิกใหม่แบบไม่ซื้อตัวไหนเลย ตัวนี้คือตัวใหม่สุดเลยค่ะ เปิดรับ ตัวที่แต่ ตัวที่ นี่คือตัวลับ และไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเพราะเป็นตัวใหม่สุดในบ้านขอแพมแพมพาเพลินเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ โอ้โห แต่ว่าหัวเหมือนตัวเมียเลยอะดูดิคะ ตัวเมียเล็กกว่านี้อีกค่ะ เย้ อย่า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 นะไปคุมฟันนี้ดีกว่า กลัว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ชื่อนาวีดีไหมอะ นาวีมันไม่ได้ เอาน้องขุด เอาน้องขี้ขุดดินนี่แหละ เปิดสมาชิกใหม่เทรนเทรน นี่คือสมาชิกใหม่ค่ะเห็นไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวพลังเกาะอุ้ม อุ้ยตัวน่ะ อุ้ยอย่าปล่อยปล่อยเลย อุ้ยโอ้โหหนักมาก ป้าเอาไปหนักเกินหนักหนักหนักโอ้โห หนัก เดี๋ยวพ่อแม่ก็เอานะไปเก็บโกแป๊บแต่เดี๋ยวก่อนป้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไปต้าต้อรอนติดโกเก็บโกแป๊บ นี่แหละคอน้องค่ะ เข้าไปเลย แบบพี่เอกนี่คือสมาชิกใหม่ และไอสีเดเดมาจากอันนี้ค่ะ ไอสีเดเดโตขาวมาจากเจ้านี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือและคลิปนี้ให้เป็นให้รู้ว่าเป็นสมาชิกใหม่ และเป็นสมาชิกใหม่ และเป็นตัวใหม่ที่สุดในบ้านเลยค่ะ ไก่ตะกะตะตะ ไก่ตะกะตะตะตะ โย่ Yeah.